สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมดซุผู้ซุคนเนาะบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศเนาะท่านผู้ชม สบายดีหมดซุผู้ซุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวแพนคือเก่าอีกแล้วเนาะ ตอนนี้ก็อยู่เรือนอยู่ซานคือเก่าแต่ว่ามานั่งอยู่อั่นแคมป์รั้วพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้ตะเว็นก็สิตกดินแล้วเนาะสิค่ำสิมืดแล้ว มีแต่แสงเล็กน้อยแหละนี่ มันใกล้มืดแล้วเนาะท่านผู้ชม อากาศก็หนาวหนาวหนาวคือเก่ามื้อนี้ค่ะข้อยนี่ใส่เสื้อตัวนี้มาหลายมื้อแล้ว <laughs> หนาวคือเก่าเนาะท่านผู้ชมเนาะ ใส่เสื้อตัวนี้มันก็สองสามมื้อแล้วคันบ่กายใดความมันหนาวเนาะเสื้อก็ใส่ซ้ำหั้นแหละเพราะว่ามันหนาวเนาะถ้าสิซักก็คือสิแบบเผื่อมันสิแห้งหั้นนะก็เลยใส่ซ้ำมาหลายมื้อแล้วแหละตัวตัวนี้ก็เนาะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงๆเนาะท่านผู้ชม <laughs> น้องแพรวขึ้นมาแล้วเนาะนั่งลง
จะไปยุ่งป่ะ
กินหยังอะ
กินข้าว
<laughs> กินข้าวกับหยัง
มะขาม
กินข้าวกับมะขามเนาะ
เร็ว
เพิ่นหิวข้าวแรงเนาะท่านผู้ชมเพิ่นก็เลยกินข้าวกับมะขามเนาะ
ไม่ใช่ เมื่อกี้นี้เห็นว่าเกิดพ่อเขา
เห็น
จำ
หนาวแรงเนาะอาบน้ำอยู่บ่น้องแพรวมื้อนี้
บ่
บ่ได้อาบเพิ่นว่าป๊อโตบ่ได้อาบน้ำมาจักมื้อแล้ว
ที่ขั้น ป่ะวานหัวอ่ะ
เพิ่นว่ามื้ออาบน้ำเนาะท่านผู้ชม
เจ้าเขาไปอาบน้ำหามือเลย
เว้าไปเนาะข้อยอาบทุกมื้อเนาะข้อยอาบเช้าแลงเนาะ
เจ้าไอ้ว่าเนี่ยเจ้าเจ้าไปอาบน้ำ
บัดนี้เราก็สิไปอั่นคั้นส้มผักหรือว่าเฮ็ดผักดองเนาะท่านผู้ชมบ้านข้อยเอิ้นว่าเฮ็ดส้มผักคั้นส้มผักเนาะส้มผักบั่วกับผักกาดเนาะท่านผู้ชมผักบั่วก็ก็บ่หลายปานใดดอกเนาะกับผักกาดสิมาคั้นส้มป่นกันให้ท่านผู้ชมสิไปอั่นคั้นส้มผักเนาะท่านผู้ชมเนาะน้องแพรวหนูอารมณ์ดีขนาดจักหัวจัก
อยู่หนาแล้วจ้ะ
จักมันยังติดดังมันยังติดดังบ่
ยันคุณพี่
เข้าบ่หรือหยังยังหลุบมิกป๊อจะไปเครียดแนวใดลงโรงเรียนมาพัดได้ได้ดังด่างมาท่านผู้ชมเอ้ยได้ดังด่างมาพูมีแต่ยางหลุบบิกค่ะ
ดีดีแล้วผมเป็นอันดับเนาะจำเป๊ะเลยนี่
ลงโรงเรียนมาผัดไปให้ยางหลุบบิกอันติดดังมาป๊าโธ่โอเคเนาะท่านผู้ชมถ้าเบิ่งถ้าชมสาวแพนสิไปอันเฮ็ดส้มผักเนาะส้มผักบั่วกับผักกาดแหละปนกันเนาะก่อนเราสิไปล้างผักอันคั้นส้มผักก็มาเบิ่งเอื้อยเพิ่นล้างมันเนาะท่านผู้ชมมันแก้ว
สบายดีสวัสดีซบเลย
หนาวแฮงเนาะท่านผู้ชม
หนาวอะไร
มันแก้วเพิ่นขุดมาแต่บ้านบ่าวลาวเนาะมันแก้วนี่แม่นบ่
บ่ บ้านนะคำ
บ้านนาคำ บ้านนาคำเนาะบ้านบ่าวเคยกลางเพิ่นนั่นแหละเนาะ
หนาวหนาวบ่อาบน้ำดอกมันนี่
บ่แม่นบ้านบ่าวลาวบ่อาบน้ำดอกว่า หนึ่งมันกินเนาะท่านผู้ชมมื้อนี้คือสิบ่มีเมนูแลงกินดอกเนาะก็เลยมานึ่งมันกินนี่แล้วแทนข้าว
นี่จะกับข้าว กินมันนี่แหละกับข้าว
<laughs> หนาวแฮงว้าวก็จนสั่นงับๆๆๆมันแก้วที่ข้อยขุดมื้อนั้นหั้นแหละค่ะขุดมื้อนั้นมันบ่มีเนาะมันบ่ได้หลายมันบ่ได้หัวใหญ่ขนาดนี้
เขียวสั่นเลยบ่ หนาว
หัวน้อยๆหนึ่ง นึ่งข้าวสุกแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็เลยมานึ่งมันบัดนี้ก็สิไปล้างผักเก็บคั้นส้มแล้วท่านผู้ชมหลายมื้อแล้วไว้ใส่ตู้เย็นมันย้านมันเน่าหั้นนะ
ลาบ
เลยมาเบิ่ง ล้างแล้วตินี่เนาะ
ยัง
เอาไปล้างก่อนจ้ะ คือว่าสะอาด
สะอาดแต่ตาอะไรนะเท้า
คือว่าบ่ได้มีขี้ดินหั้นนะ เอาก็สิมาล้างผักเนาะท่านผู้ชม ผักก็คือสิเขาสิล้างไว้แล้วเนาะล้างไว้แล้วก็ใส่ตู้เย็นเราก็สิมาล้างเป็นรอบสอง อยู่ในถุงนี่ก็สิเป็นผักกาดค่ะท่านผู้ชม ผักกาดหยังวะ กาดใหญ่อันนี้มันสิบ่ขึ้นไปแล้วผักกาดอันนี้ กินกับแจ่วกับจุกับป่นกับอิหยังก็ได้แต่เราสิมาคั้น คั้นรวมกันกับผักบั่ว มันก็แซ่บไปแบบหนึ่งเลยค่ะผู้ชมแซ่บไปอีกอย่างเนาะคั้นปนกันก็ คั้นแล้วนี่ก็บ่หลายปานใดนี่ค่ะ เบิ่งไปสิคือว่าหลายคือว่าเต็มกระโตกอันนี้ แต่พอคั้นน่ะมันก็เหี่ยวลงก็บ่หลายปานใดเนาะ บัดนี้เราก็สิมาตัดก่อนเนาะมันใหญ่โพด มันยาวโพดหั้นนะ ตัดครึ่งกลาง ผ่ากลางเลยไหม ผักบั่วนี่ให้ยาวกว่าผักบั่ว โตก็เงื้อหักเงื้อหักอยู่ อาซิมาขั้นผักบั่วก็ได้ท่านผู้ชม ขั้นขั้นขั้น ยามนี่ก็สิกินแต่ผักบั่วนี่แหละ ตัดครึ่งกลางเพื่อสิบ่ให้มันยาวเกินไป ได้เวลาลงมือ
ลงมือนะลงมือข้างเหรอ
ลงมือคั่นส้มผัก
ลงมือกิน
ตักน้ำมาใส่หน่อยหนึ่งเนาะเพื่อสิอันให้มันคั่นง่ายขึ้น เอาเกลือใส่น้ำทานผู้ชม เพื่อที่ให้มันอ่อนคั่นไปแต่ก็มันอ่อนเนาะมันสิบ่แข็งนะ แข็งแท้วะผัก คั้นเบิดเหือเบิดแฮงก็ยังบ่อันนั้นอยู่ เอาอีกหน่อยหนึ่งเนาะ คั้นไปคั้นมาผัดเป็นฟอง น้ำผักอ่องเคี้ยวอยู่ เป็นฟองอีก พอแล้วเนาะ หรือมันยังบ่เหี่ยวบ่ ผักมันแก่ให้เนาะมันคั้นมันแข็ง พอแล้วท่านผู้ชมเอ้ย คั้นส่ำนี้ก็พอแล้วเฮาก็สิมาล้างน้ำเปล่าเนาะมาเลย ล้างกระโตกก่อน พอเฮายังสิคั้นผักกาดต่ออยู่ หนาวหนาวท่านผู้ชมเอ้ย ล้างแล้วก็ใส่นี่ไว้ก่อน คั้นบ่คักปานใดเด้อนี่ คั้นเฮิงๆนี่มันสิอ่อนกว่านี้อีก อันนี้เฮาคั้นบ่เฮิงปานใดเนาะ ต่อมาก็สิคั้นผักกาดตรงนั้นตรง ผักกาดนี่เฮ็ดสิคั้นยากเลยผักกาดเนี่ยมันแข็งมันเป็นก้านใหญ่ ก้านมันใหญ่เนาะผม เอาเกลือใส่ก่อน คั้นยากขนาดผักกาดนี่ ก้านมันนี่แหละมันแข็ง คั้นให้มันหยุบๆ ชานก็คือสิหักเลยนะทุกคน ไม่เป็นงูงี้งูงี้เป็นดอกเลยเนาะไม่เป็นที่ค่อยอยู่เนี่ยก็ได้ มันหลายปีเลย มันแข็ง น้ำเคี้ยวเหลืองๆน้ำผัก อ๋อ ใส่ปนกันเลยเนาะ ไม่ได้แยกเลยท่านผู้ชมใส่ปนกันกับผักบัวจังแซ่บ โอเคเนาะมัน ตอนนี้เขาก็คั่นเป็นทีเรียบร้อยเนาะท่านผู้ชม ในนี่ก็ รวมกันแหละท่านผู้ชมใส่ปนกัน ผักกาดกับผักบัวเนาะเราก็สิมาเทน้ำ น้ำอันนี้สิเป็นน้ำมวกใส่เนาะ น้ำที่แบบว่า เฮาหม่าเข้าแล้วเฮาก็ล้างไปแล้วเนาะมันก็สิเทน้ำลงไปอีกหน่อยหนึ่งมันก็สิเป็นน้ำใสๆ น้ำมวกแบบใสๆนะใสอรีรอนะ คันใส่น้ำเปล่ามันสินานเป็นเนาะเฮาก็ใส่น้ำมวกลงไปหน่อยนึง น้ำมวกใส่หั้นนะแล้วก็สิมาใส่ เกลือลงไปหน่อยหนึ่งเนาะ ใส่เกลือพอดีพอดีหั้นแหละ ใส่ตื้มอีกหน่อยหนึ่ง แล้วก็สิใส่แป้งนัวเนาะท่านผู้ชมใส่น้อยหนึ่ง ก่อนลงเนาะแป้งนัวนี่ ใส่น้อยหนึ่งก่อน มื้อเป็นมื้ออันเฮาสิเอามากินน่ะถ้าว่ามันยังบ่นัวเฮาก็สามารถใส่ได้อีกเนาะแต่อันนี้เฮาสิใส่พอแบบเทาๆหั้นนะพอแบบให้มันอันนั้นซื่อๆให้มันดองไปหน่อยหนึ่งซื่อๆหั้นนะ เอามือจับแล้วเนาะย้านมันแบบ บ่เข้าเนื้อเข้าหนังกันปานใดย้านมันบ่ทั่วหั้นนะ ต่อไปเราก็สิใส่ข้าวลงไปเนาะใส่ข้าวลงไปหน่อยหนึ่งท่านผู้ชมบ่ใส่หลาย ใส่หลายแล้วมันสิแบบมันสิบานๆเกินไปหั้นนะเวลาข้าวมันเปื่อยมันสิบาน อันนี้ก็เป็นข้าวที่เรานึ่งแล้วเรียบร้อยหั้นแหละ ใส่แล้วก็ คั้นคั้นซาวๆให้มันเข้ากันเนาะ อากาศร้อนนี่เป็นไวเด้ท่านผู้ชมแต่ว่าคันอากาศเย็นคือเดี๋ยวนี้นี่โอ้ยนานเป็นมื้ออื่นนี่ย้านบ่ได้กินดอกนี่เพราะว่ามันบ่ทันได้เป็นเนาะมันบ่ทันได้ส้มมันต้องแบบส้มๆหน่อยนึงมันจั่งสิแซ่บเนาะแล้วก็กัดกับหมากพริกโอ้ยคัก แต่คันอากาศเย็นนี่ก็หลายมื้อพู้นแหล้วถึงสิได้กินมื้อฮื้อพู้นบ่จักสิได้กิน คันอากาศหนาวนี่เป็นไวเนาะท่านผู้ชมโอเคเนาะบัดนี้โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ข้อยก็คั้นส้มผักหรือว่าเฮ็ดผักดอง เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วข้อยก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เนาะสิไปหาอาบน้ำอาบในก่อนเพราะว่าอากาศมันหนาวหั้นนะอาบเวลานี้นี่ยังอาบได้ถ้าว่ามันมืดไปกว่านี้นี่อาบบ่ได้เลยเด้อท่านผู้ชมเพราะว่ามันหนาวมันเย็นแรงเลยเนาะมื้อนี้ค่ะเย็นแรงกว่ามื้อวานนี้อีกมื้ออื่นนี่ก็สิคือกันเนาะ บ่รู้ว่ามื้อใดเนาะมันจั่งสิเซาหนาว เพราะว่านี่มันก็หนาวมาหลายมื้อแล้วบ่เกินสามสี่มื้อข้างหน้าดอกเนาะท่านผู้ชม โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้สาวแพนก็ขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เนาะ มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้สาวแพนแหน่เด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวแพนเนาะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วท่านผู้ชมขอกล่าวคำว่าสบายดีไปแล้วพี่น้อง